สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สัมฤทธิ์บ้านนาก็สิมาเบิ่งไฮ่เบิ่งนาเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศยามเช้า ตื่นขึ้นมายามเช้าเฮาก็มา เบิ่งเลาะน้ำเลาะในเนาะครับพี่น้องเนาะ ก็มาเบิ่งบรรยากาศนำกันเนาะพี่น้อง มื้อนี้ สัมฤทธิ์กับ พาพี่พาน้องมาเบิ่ง ท่งไฮ่ท่งนาคือเก่าล่ะพี่น้อง หลังจากฝน เซาตกเนาะพี่น้องเนาะ ก็มาเลาะไฮ่เลาะนาบ้านเฮา เอาวิถีชีวิต บ้านนาเนาะพี่น้อง กับ สัมฤทธิ์น้องใหม่นะครับ ในวงการ YouTube เขา ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ สัมฤทธิ์ พอให้มีกำลังแรงใจสู้ต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ ผมก็สิ พยายามถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งท่งไฮ่ท่งนาชีวิตบ้านนา เป็นแบบใดเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ ผมก็มายามตรงนะพี่น้อง มายามตรง ได้ส่ำใดก็บ่รู้คือกันนะครับ กุ้งซิวก็ได้ พาพี่พาน้องมาเบิ่ง ท่งไฮ่ท่งนา ข้าวก็งามงาม มื้อนี้ก็ นี่ล่ะครับ ตรงครับ น้ำไหล ดักเอาปลานะครับ เดี๋ยวผมสิยามให้พี่ให้น้องเบิ่งว่ามันสิได้อีหยัง แต่ว่า มันคือมิดแท้ มีปลาจักตัวบ่เนาะ มื้อนี้ก็ มายามตรงพี่น้อง ตื่นยามมื้อเช้ามา มาเลาะน้ำเลาะในเบิ่งก็สิมายามตรง พอได้ กุ้งได้ซิวบ่ซั่นดอก นี่แหละครับ ข้าวก็ได้ ให้พี่ให้น้องเบิ่ง ข้าวก็งามงาม มันก็เป็นลำต้นเลยพี่น้อง ข้าว มันใกล้สิถอกแล้วเด้ครับ มันสิอม มันเขาเอิ้นอมม่านแล้ว ซูมให้พี่ให้น้องเบิ่งใกล้ๆ ข้าว ตื่นขึ้นมายามเช้าก็มาเบิ่ง น้ำเบิ่งในแล้วพี่น้องเอ้ย ชีวิต บ้านนาเฮา ก็เขียวชอุ่มหมดแล้วครับ บรรยากาศ บ่มีหยังเลย ดวง ตะเว็นกับหัวก็จะขึ้น นะครับ วิถีชีวิตบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เอา บ่เป็นการเสียเวลาแล้วพี่น้อง เข้ามาลุ้นนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่า สิได้ซ้ำใด ยามตรงเบิ่งกันพี่น้องผมก็เลยบ่ได้เอาขากล่องมาตั้งให้พี่น้องเบิ่งตอนที่ยามก็ได้ ผมสิยามตรงให้พี่น้องเบิ่งว่ามันสิได้อีหยังเนาะครับเนาะ เอาซ้ำนี้ซะก่อนนะครับเด้อ หลังจาก ยามขึ้นมาแล้วครับ ได้หอยเด้อพี่น้อง บักหอย มันเป็นหอย หอยเชอรี่ครับพี่น้อง มื้อนี้ เฮ็ดเมนูลาบบ่ ลาบหอยเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่หอย กับปลาซิวหน่อยหน่อยหนึ่งพี่น้อง รถปลาคอไว้ท่าใดลง เดี๋ยวให้อากาศมันเหมือน เย็นๆหนาวๆจังหน่อยมันสิลงมา ปลาอยู่นี่ก็หลายเด้พี่น้อง บ้านหน้าเฮาก็ได้ ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเขา มันงามงาม บรรยากาศก็ได้ เพิ่นเขาเจ้าก็เลาะไฮ่เลาะนาคือกันครับพูดไกลๆเพิ่น เขาเจ้ามาแตะเช้าคือกันตื่นขึ้นมากันเช้าหน้าก็ต้อง ตื่นขึ้นมาเฮ็ด ภารกิจ คือ เลาะน้ำเลาะในเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเขาเบิ่งน้ำหน้าไผหน้ามันคือว่านั่นล่ะเพิ่นว่า เขาเจ้าก็ ตื่นแต่เช้าคือกันครับ เดี๋ยวนี้ผมมาก็ มาช่วยมาฮอด ไฮ่ฮอดนาเฮา ก็มันก็หลายหม่องเนาะ หม่องละ5 ไร่6 ไร่10 ไร่นี่แหละครับ บ่เฮ็ดหลายแต่เฮ็ดหลายหม่อง บรรยากาศ ให้พี่ให้น้องเบิ่งยามมื้อเช้าเนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเด้อเพราะเป็นกำลังแรงใจให้สัมฤทธิ์เฮ็ดคลิปต่อๆไป ให้ พี่น้องรับชม บรรยากาศบ้านนาครับ เป็นจังซี่แหละครับ งามเป็นตาอยู่อยู่เด้ครับ มื้อนี้ก็ ฝนก็บ่ตก บรรยากาศก็ดีดี ไป สัมฤทธิ์ก็เป็นคนที่เว้าบ่เก่งเด้อพี่น้องเด้อ ครับอยากเฮ็ด YouTube ให้พี่ให้น้องเบิ่งบรรยากาศบ้านเฮาคือเก่าหั่นล่ะ ครับขอโทษขออภัยเสียงขาดขาดหายหายไป มื้อนี้ก็สิเฮ็ดเมนู ลาบหอยแหละครับบัดนี้ ได้หอยก็กินหอยเนาะเฮาเนาะ เฮ็ดมาบรรยากาศ เบิ่ง สา สานี่ก็เลี้ยงปูเลี้ยงปลาคือกันนะครับ เอา สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่ให้น้อง จงมีแต่ความสุขเด้อพี่น้อง ขอฝาก คลิปสัมฤทธิ์ บ้านนาหน่อยเด้อครับเด้อ สัมฤทธิ์บ้านนาเบิ่งเถียงนาหน่อยนะครับ เถียงนาเจ้าเก่าครับ เขา เบิ่งเขาเบิ่งน้ำคือเก่าแหละครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สัมฤทธิ์ บ้านนา เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สัมฤทธิ์เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนี่ยเด้อครับเด้อ ขอฝาก ให้พี่ให้น้อง เป็น กำลังแรงใจให้สัมฤทธิ์เนี่ย สัมฤทธิ์เป็นน้องใหม่ในวงการนะพี่น้อง วงการ YouTube เฮา ขอให้พี่น้องจงมีแต่ความสุข ถืกเลขรางวัลที่หนึ่งผู้เด้อพี่น้องเด้อ ขอขอบคุณครับ